จะตัดตัดให้แล้วมันกินง่ายเนาะโอเคถ้าธรรมดามันใส่กลอนที่ข้าของสามบาทอ่ะย่างแซมึกย่างเอาเอาเป็นว่าใส่กล่องอันหนึ่งเนาะใส่ตีใส่ตำเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยใส่กลนี้เนาะใส่กล่องอันนี้อันนี้ใส่ห่อใส่ห่อสองห่อโอเคนะ นาใ,ใส่ไข่ใส่ไข่ยี่บห้าบาทนะ<ช>ไม่ใส่ไข่สิบสามบาทสองอันยี่บห้าก็ไองอันยี่ห้าโอ้ยน่ารักจังเลยโอเคบงับงใจดีเนาบังใจดีเนาะ